กูมาแล้วแม่งเกลียดจริงๆเลยกูแม่งพออัดคลิปปุ๊บแม่งก็ตายหารัวๆทางนี้แม่งพอกูไม่อัดคลิปปุ๊บแม่งชนะรัวๆเลยไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย นี่กูอัดครั้งที่5แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย กูมันจะอัดให้พวกไอ้ คลิปดู ไอ้ห่า ว่ากูเล่นเกมเหี้ยอะไรแต่แม่ง ไอ้เหี้ยแพ้ไป5รอบไอ้เหี้ยใครไม่จะเอาไปให้ ไอ้สัส เออ ไอ้เหี้ยมึงโดนยิง โดนยิงอะไรก่อน โดนโอ้โหกูไม่น่าช่วยเพื่อนเลย หนาขนาดนั้นกูไม่ยิงหรอกครับไอ้สัตว์เสียเวลา โอ้ปาปี what the fucking shit bro มันเจาะไม่เข้าเลย เฮ้ย มันเป็นไปได้อย่างไรอ่ะเมื่อกี้ไม่น่าจะเจาะเข้าเลย ยังข้างไว้ก่อน ทำอะไรไม่รู้เอียงข้างไว้ก่อน การเอียงข้างช่วยคุณได้เสมอ ต้องการกูต้องการเนินต่ำๆเลย Let's go. ไอ้อีร้อยไอ้อีร้อยออกมาเลย อยากรู้ว่ากูจะเอาลูกทองยิงหน้ามึงได้ กูอยากรู้แค่นั้น อยากรู้มากกว่านี้ อ๋ออีร้อยครับ ถ้ามึงคุย ยิงไม่โดน วาย แม่ง โคตรเหี้ย กูพลาดกี่นัดแล้วว่า2 นัด2 นัดรวมกันก็ นี่กู reload ไป40 วิ นี่กูเสียเวลา40 วิเพื่อที่จะไม่ได้สัก damage หนึ่งโอ้ โอ้ยโคตรเหี้ยเลย เออ โอเคโอเคโอเค เพื่อนแม่งไม่ถอยให้กูยิงเลย เมื่อไหร่กูจะได้ยิงวะ ไว้ อยากชาร์จหายเลย เหี้ยแตก โผล่มาอย่างนั้นแหละกูได้ยิงทุกทีฮะ เออ กูจะได้ยิงไอ้สัสเว้ย เออ ไม่ใช่นะกูยังเล็งกูอยู่ เอาไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้กูต้อง เอาไอ้เหี้ยอย่างนี้ฟาดอย่างนี้มาโอ้ยเหี้ยพัน แม่ แม่กูโดนพันเลยครับ เดียวกูโดนหินกูโดนติดไป โอ้ ไม่ต้องไอ้183หยุดเจ็บ กูต้องเริ่มตั้งใจเอา กูกำลังจะพูดเลยว่ากูจะเริ่มตั้งใจเล่นแล้วไอ้เหี้ยไอ้สองคันนั้นไม่แตกไปแล้วอะ แตกเลย ต้องบอกไม่ได้ กูก็ไปไม่ได้นะกูสปอน โกอะไรใครโกมึงช่วยอธิบายหน่อยใครโกไอ้สัส กูว่ามันน่าจะไป กูว่าไปดีกว่าเพราะ183ไม่เล็ง โอเคอ้าวเหี้ย BC แตก โอ้ย บอกได้เว้ย บอกได้ แต่183เนี่ย หา183หาไม่เจอ ออกไปก็โดนล่อแน่ๆ โอเค เดี๋ยวมันอยู่นี่มาเก็ต มันยิงกูได้ นั่นอีกว่า183อยู่นี่ เล็งไหม เล็งไหม เล็งไว้ มันกูไปไม่ได้ เอาเป็นว่าใครมาเมื่อกี้มึงโดนกู โอ้ ไอ้เหี้ย นี่จะตีราคาผิด ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ย มึงยิงเพจล่างกู กูไม่ยิง เออ เรียบร้อย กูกดยิงเลย โอ้ shit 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 ใช่ ใช่สิ มุมกด มุมกด จริงๆ เลย มุมกดกูเนี่ย เก็บมันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ now มึงแบบไม่ต้องบอกให้กูไปนะเหี้ย กูรีโหลดอยู่ ล่อกูให้ได้เลย มึงเห็นคันไหมล่ะเหี้ย มันจะเล็งแน่ มันจะจ่อ ไม่เป็นไรครับ กูเอา HE ยัดหน้ามึงแบบนี้นี่แหละ ง่ายดี เอาละ 183 ยอมแพ้เรียบร้อย กูได้คลิปลง กูได้คลิปให้คลิปแล้ว ยิงให้หา